สำนักงานที่ดินจังหวัดสกลนครสาขาพังโคน ตั้งอยู่ในศูนย์ราชการอำเภอพังโคน ถนนนิตโย อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร บริหารงานโดยนางสาววรารักษ์เจริญสกุล มีภารกิจด้านการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การรังวัดและทำแผนที่ การออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน เป็นต้น การบริหารงานภายในองค์กรประกอบด้วยฝ่ายทะเบียน ฝ่ายรังวัด และฝ่ายอำนวยการ มีเอกสารสิทธิ์จำนวน 39,000 แปลง ประชาชนมาติดต่อขอรับบริการประมาณ 12,000 รายต่อปี ในปีงบประมาณ 2565 สามารถจัดเก็บรายได้เข้ารัฐมากกว่า 20 ล้านบาท ให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีโดยไม่หยุดพักเที่ยง ให้บริการแบบไม่จำกัดคิวบริการ และจะดำเนินการจนกว่างานจะแล้วเสร็จ เจ้าหน้าที่ทุกคนสามารถปฏิบัติหน้าที่แทนกันได้ การเดินทางมายังสำนักงานที่ดินมีความสะดวก มีป้ายบอกทางมายังสำนักงานที่ดิน สามารถเดินทางมาด้วยรถโดยสารขนส่งสาธารณะ และสามารถค้นหาเส้นทางผ่านแอปพลิเคชัน Smart Lands ภายในสำนักงานมีแสงสว่างเพียงพอ มีการออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ โดยจุดให้บริการอยู่ที่ชั้นหนึ่ง มีทางลาดสำหรับรถเข็น มีพื้นที่ว่างใต้เคาน์เตอร์ให้รถเข็นคนพิการสามารถเข้าได้โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดให้บริการ มีแถบสะท้อนแสงในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีการออกแบบหรือจัดให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนตามหลักสากลทั้งขณะยืนหรือรถล้อเลื่อน มีที่นั่งสำหรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ น้ำดื่ม Wi-Fi ฟรี แว่นตาให้ยืมใช้ และมีมุมสุขภาพ มี QR Code ให้ความรู้เกี่ยวกับที่ดิน มีที่จอดรถ ห้องน้ำแยกชาย หญิง และห้องน้ำผู้พิการพร้อมสัญญาณขอความช่วยเหลือ มีตารางตรวจเช็คการทำความสะอาด และได้รับการรับรองมาตรฐานส้วมสะอาด HAS ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในการส่องสว่างภายนอกอาคารด้วยระบบเปิดปิดอัตโนมัติ ทำให้ค่าไฟฟ้าลดลง มีการดำเนินการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ มีการรณรงค์การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก มีประกาศมาตรการประหยัดพลังงาน สนองแนวนโยบายของกระทรวงมหาดไทย กำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่และพื้นที่สูบบุหรี่ไว้อย่างชัดเจน เพิ่มพื้นที่สีเขียวบริเวณด้านนอกอาคาร มีจุดนัดหมาย จุดเช็คอิน ศาลาที่พักคอยนอกอาคารสำนักงาน มีการจัดการภูมิทัศน์ให้มีความร่มรื่น เพื่อให้ประชาชนผู้รอรับบริการได้รู้สึกสดชื่นและผ่อนคลาย มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดจากโรคติดเชื้อโควิด-19 มีศูนย์ข้อมูลข่าวสาร QR Code หนังสือมอบอำนาจ คู่มือประชาชนไว้คอยบริการ มีจุดคัดกรองเอกสารและมีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้คำแนะนำแจกบัตรคิว มีลำดับขั้นตอนที่ง่ายต่อการให้บริการ เจ้าหน้าที่มีป้ายบอกชื่อ สกุล และเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ มีนามบัตรไว้ติดต่อเจ้าหน้าที่ มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการ และระบบการติดตามสถานะผู้รับบริการ โดยการสแกน QR Code ดูสถานะคิวได้ มีการสร้างความเข้าใจและสื่อสารข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้เจ้าหน้าที่ผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงานและการปรับปรุงงาน รวมถึงการร่วมกันทบทวนระบบงานเพื่อออกแบบงานใหม่ มีแผนบริหารความต่อเนื่องในด้านต่างๆ เช่น มีระบบสำรองไฟขนาดใหญ่หากเกิดไฟฟ้าดับ มีการซักซ้อมการใช้ถังดับเพลิง การเกิดเหตุฉุกเฉิน มีพื้นที่ปฏิบัติงานสำรอง ซึ่งมีระยะทางไม่ไกลจากสำนักงานที่ดิน สำนักงานที่ดินจังหวัดสกลนครสาขาพังโคน นำนวัตกรรมและพัฒนาการให้บริการด้วยระบบออนไลน์ได้แก่ การทำธุรกรรมล่วงหน้าทาง LINE แอดที่ดินพังโคน ระบบจองคิวยื่นคำขอจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมและการรังวัดล่วงหน้าทางแอปพลิเคชัน EQ Lands ดูประกาศของสำนักงานที่ดินผ่านระบบ e-Lands Announcement การค้นหารูปแปลงที่ดินและรายละเอียดของที่ดินทาง Lands Maps แอปพลิเคชัน Smart Lands แอปเดียวจบ ครบทุกเรื่องที่ดิน ที่ให้บริการมากถึง 18 รายการ มีการรับชำระเงิน 4 ช่องทาง ชำระด้วยเงินสด บัตรเครดิต บัตรเดบิตด้วยเครื่อง EDC แคชเชียร์เช็ค ตั๋วแลกเงิน หรือสแกน QR Code ได้ทุกธนาคาร งานบริการในรอบ 2 ไตรมาสที่ผ่านมา มีผู้รับบริการทั้งหมด 3,566 ราย เป็นผู้รับบริการแบบออนไซต์ร้อยละ 88.22 และผู้รับบริการทางออนไลน์ร้อยละ 11.78 และมีการชำระเงินผ่านระบบออนไลน์ร้อยละ 24 ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจน มีการเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง และข้อมูลนิติบุคคลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ทำให้ไม่มีการเรียกสำเนาบัตรประชาชน และสำเนานิติบุคคลจากผู้รับบริการ ให้บริการตรวจสอบหลักทรัพย์ ขอหนังสือรับรองราคาประเมินที่ดิน และขอสำเนาเอกสารสิทธิ์ผ่านระบบ LandsFact มีการทอดแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจ และความต้องการของผู้ใช้บริการ เพื่อนำมาวิเคราะห์พัฒนาการบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกที่ชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานอำนวยการศูนย์ราชการสะดวก ประชุมกำหนดแผนการติดตามผลการดำเนินงานให้เป็นไปตามมาตรการ มีช่องทางรับฟังความคิดเห็น หรือร้องเรียนหลายช่องทาง เช่น ตู้รับเรื่องร้องเรียน การร้องเรียนโดยตรงกับเจ้าพนักงานที่ดิน เปิดช่องทางออนไลน์ได้แก่ Facebook อีเมล LINE แอดที่ดินพังโคน ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอพังโคน ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสกลนคร ศูนย์ดำรงธรรมกรมที่ดิน eContact DC โทรศัพท์สายด่วนฮอตไลน์ 10 คู่สายตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้มีการติดตามและแก้ไขที่รวดเร็ว มีการออกแบบนวัตกรรมในการให้บริการ โดยจัดทำโครงการบริการบอกตำแหน่งและเส้นทางไปแปลงที่ดินในการทำการรังวัด โดยการสแกน QR Code มีผลการเชื่อมโยงข้อมูลที่ดินได้ 99.71% ช่วยเพิ่มความมั่นใจในความถูกต้องของข้อมูลเพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานที่ดินจังหวัดสกลนครสาขาพังโคน มีการพัฒนาศูนย์ราชการสะดวก สู่ความเป็นเลิศ ด้วยการสำรวจความต้องการของประชาชนในการติดต่อหน่วยงานราชการ ในพื้นที่ที่มีภารกิจเกี่ยวข้อง และบูรณาการข้อมูลตามโมเดลส่วนราชการสัมพันธ์ เพื่ออำนวยความสะดวกประชาชน เพื่อลดระยะเวลา ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ให้ผู้ใช้บริการได้รับความสะดวกและเกิดประโยชน์สูงสุด ดังวิสัยทัศน์กรมที่ดิน เป็นองค์กรชั้นนำในการคุ้มครองสิทธิด้านที่ดิน การจัดการข้อมูล ระบบแผนที่โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และพัฒนาคุณภาพการบริการอย่างมีธรรมาภิบาล